อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
คุณผู้ชมกำลังติดตามพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ แฟนคลับเก่าที่รู้จักพ่อใหญ่หนวดงอกอยู่แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเจอพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดสมัครเป็นสมาชิกนะครับ รายเดือนก็ได้นะครับ หรือว่า Super Thanks ก็ได้นะครับสำหรับตอนไลฟ์สดนะครับ ก็กรุณาส่ง super sticker มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานพ่อใหญ่หนวดงอกด้วยนะครับ เอาหนึ่งสองสามแฟนคลับพ่อใหญ่หนวดงอกใจกว้างทุกคนเย้ แฟนคลับพ่อใหญ่หนวดงอกใจกว้างทุกคนเย้ สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ เดินทางมาซื้อขนมจีบนะครับเด้อขนมจีบเกี๊ยวปูอัดนะครับเด้อไปพบกับแขกรับเชิญของห้องมือนี้กันเลยครับ เอาเจพี่หลอกว่าสวัสดีท่านผู้ชมนะเนี่ย สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ มีอย่างแน่ครับมีอย่างแน่ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
ขนมจีบนี่นะขนมจีบค่ะ
ขนมจีบนะครับเด้อ ปั้นเองได้ปะครับ
ปั้นเองค่ะ
โอ้ใส่ไผ่ปั้นเนาะครับ คือปั้นได้ก้อนงามนะครับเนี่ย
ไส้ผัวปั้น
ใส่หัวปั้นปะครับเอาไว้บ่ายท่านผู้ชมนะครับเฮีย สวัสดีท่านผู้ชมครับ พ่อใหญ่หนวดซื้อเองกินเองนะครับเด้อซื้อจริงๆเด้อครับเนี่ย เอาเอายกป้ายพ่อใหญ่หนวดขวางนะครับสุดยอดสุดยอด อ่าขอบคุณมากๆนะครับเด้อ ตอนนี้ขายอยู่ไสวะครับเจ๊พินครับ
อยู่หลังศาล
หลังศาลผู้สีโท
หน้ากศน
เอาหนากศนนะครับเด้อ
บ้านดุง
เอาเอาขออนุญาตอวยหา อ่ากศนกันเด้อครับเด้อ
ขายที่หน้ากศน
อ๋อได้ทำเลดีนะครับเนาะ เอาถนนถนนนั่งนั่นไปไสครับนั่นน่ะ
ใส่เนาะ
ไป คิวรถบ่ครับทางนั้นน่ะ อืม นี่นะครับเด้อพ่อใหญ่หนวดมาตอนที่บ้านมีลูกค้านะครับเด้อ
แต่ว่ามันก็จะร้านแล้ว
เออเพิ่งจัดร้านนะครับเด้อ ครับผมตอนนี้ตอนเช้านะครับ อ้าวสวัสดีครับสวัสดี นี่นะครับถือป้ายพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับเด้อ ซื้อกันจริงๆนะครับเด้อ รสชาติดีนะครับพ่อใหญ่หนวดซื้อกินเองด้วยนะครับ เข้ามาเบิ่งความตั้งใจนะครับของคนขายนะครับสามีเพิ่นก็ซอยดีนะครับเด้อฮักกัน ซอยเหลือกันนะครับเด้อ นี่นะครับเด้อเพิ่น ขายจริงๆนะครับเด้อขายอยู่หน้ากศนนะครับเนาะ คนขยันนะครับนี่ครับน้ำจิ้มมือต่อมาเพิ่นแพ็คเป็น แพ็คละเศร้าละเศร้านะครับเด้อขายไงบ่ต้องหยิบจังซี่นะครับเด้อเพิ่นแพ็คไว้ ตอนแรกๆก็บ่ฮู้ก็ใส่เป็นตลับตลับมาจังซี่แหละครับ หลังจากนั้นเพิ่นก็แพ็คเป็น แพ็คละเศร้าบาทเศร้าบาทซื้อง่ายซื้อง่ายเด้อครับเด้อ นี่แหละครับ เนื้อหากับบ่มีหยังหลายแล้วครับเด้อก็มา เบิ่งเพิ่นขายนะครับ ซื่อๆนะครับช่องนี้เป็นช่องที่ แนวเบิ่งหลากหลายนะครับเด้อ บ่ได้เอา เศรษฐีมาย่องเจ้าของนะครับเด้อ บ่ได้อวดร่ำอวดรวย พ่อใหญ่หนวดก็บ่ได้มาร้องเพลงให้ฟังบ่ได้มาเต้นให้เบิ่งนะครับเด้อพ่อใหญ่หนวดบ่มีความสามารถปานนั้นนะครับเด้อ แล้วก็บ่ได้ให้ความรู้นะครับบ่ได้ให้สาระ อีหยังเพราะว่าพ่อใหญ่หนวดก็เป็นคนบ่มีความรู้ปานใดนะครับเด้อ บ่ได้อวดความรู้นะครับเด้อ ช่องพ่อใหญ่หนวดนี่เป็นช่องที่บ่ตลก แล้วก็บ่แม่นข่าวนะครับเด้อ บ่แม่นสารคดีพร้อม เป็นช่องดูง่ายดูสบายสไตล์พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับเด้อ เป็นไงครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เรามาส้มมาซื้อจริงจริงๆนะครับเด้อเอาไม้พ่อใหญ่หนวดกินจริงๆนะครับเด้อ
อยากได้บ่มีคลิปเจ้าว่า
นี่เด้อพ่อใหญ่หนวด เออพ่อใหญ่หนวดซื้อจริงๆกินจริงๆนะครับเด้อพ่อใหญ่หนวดนี่ นี่กินให้เบิ่งก็ได้ครับเนี่ย กินง่ายครับ ช่องพ่อใหญ่หนวดอยู่ง่ายนะครับดูง่ายดูสบายสไตล์พ่อใหญ่หนวดหงอกครับ สำหรับตอนนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับขอเชิญเฮียกับเจ้มาลาท่านผู้ชมหน่อยนะครับ เจ้อยู่กลางอืมเฮียอยู่ขอบอ่ะ
สวัสดีค่ะเอ้า
อืม อ้าวสวัสดี
สวัสดี
พ่อใหญ่หนวดหงอก Channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ